ช่องบ้าบอลสวัสดีครับเป๊ปเกอล่าเผยชอบทะเลาะกับเควินเดอบรอยน์เป๊ปเกอล่ากุนซือใหญ่เรือใบสีฟ้าระบุตนถูกใจด้วยซ้ำบางครั้งที่มีปากเสียงกับเควินเดอบรอยน์หลังจากที่มีช็อตที่เควินเดอบรอยน์ตะโกนใส่เป๊ปในเกมชนะเรอัลมาดริดสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งจังหวะที่เควินเดอบรอยน์กำลังเลี้ยงบอลอยู่เป๊ปเกอล่าก็ได้ส่งเสียงตะโกนให้เควินเดอบรอยน์จ่ายบอลไปยังเพื่อนร่วมทีมด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวแต่หลังจากที่เสียบอลเดอบรอยน์ก็ชูแขนขึ้นพร้อมกับสวนกลับกุนซือใหญ่ของตนเองอย่างฉุนเฉียวเช่นกันว่าหุบปากหุบปากก่อนที่เป๊ปจะหันหลังและเดินกลับไปนั่งที่ม้านั่งสำรองทันทีถือว่าเป็นช็อตเด็ดทั้งสองคนที่ได้ด่ากันไปมาแล้วต่อมาเป๊ปกัวล่าได้เผยการมีเรื่องกับเควินเดอบรอยน์ผมรู้สึกว่าผมชอบนะที่เราตะคอกใส่กันผมชอบว่ามันมากๆบางครั้งมันจืดชืดไปนิดหน่อยผมชอบความที่มีชีวิตชีวาแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทะเลาะกันหรอกคุณไม่มีโอกาสได้เห็นมันหรอกแต่บางครั้งตอนซ้อมเขาตะโกนใส่ผมหลายครั้งเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนที่เล่นดีที่สุดกุนโดกันเสียบอลบ่อยเกินไปในเกมนั้นเควินเองก็เช่นกันอย่างนั้นเหมือนที่เรารู้กันซึ่งเราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ในเกมตอนพักครึ่งผมบอกกับลูกทีมว่าพวกนายต้องกุมเกมให้ได้เล่นงานพวกเขาให้ได้แต่เรากลับทำไม่สำเร็จแล้วอย่างไรก็ตามเควินเดอบรอยน์ก็ยังเล่นได้อย่างใจเย็นและทำแอสซิสต์สวยๆได้ในขณะที่แจ็คกรีลิชก็ทำตรงกันข้ามกันที่จริงเขาสามารถมีส่วนร่วมกับการผ่านบอลและนี่แหละคือฟุตบอลเรื่องพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้รู้มีสปิริตของการแข่งขันแค่ไหนผมทึ่งในการเล่นของแจ็คกรีลิชแจ็คกรีลิชช่วยทั้งเกมรุกเกมรับเขาสุดยอดจริงๆครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เผยว่าชอบเวลาทะเลาะกับเควินเดอบรอยน์เพราะหลังทะเลาะเสร็จเขาก็เล่นดีทันทีแล้วเรื่องที่เราตะโกนใส่กันมันเป็นเรื่องปกติครับและนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กระผมจากช่องบ้าบอลสวัสดีครับ